ฉันขอร้องได้ไหมที่อยากเข้ามาเธออย่าเข้ามาวุ่นวายอีก อยู่ให้ไกลจากชีวิตฉัน ก็แค่อยากจะพูดดีๆหวังว่าเธอจะรับฟัง หรือที่ยัง ไม่เข้าใจ สิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉัน จะไม่ยอมยกมันให้ใครถ้าเธอต้องการเหยียบย่ำหัวใจจะได้รู้กัน ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ
คุณ
ไปก่อนนะแม่ อ้าว ไหนบอกว่าจะเอารถเก๋งที่บ้านมาไงคะ ทางไปอยุธยาน่ะ รถบรรทุกมันเยอะรู้ไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวก็โดนรถสิบล้อซิ่วหรอก
ขึ้นมาเถอะคุณ จะขี่ระวังระวัง
ไม่ไป
สวัสดีครับแม่ แม่ครับผมขอยืมตัวแพรพันไปทำงานที่อยุธยาก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆผมมาส่ง
โอ้ยอย่าเอามอเตอร์ไซค์ไปเลยลูกขี่ออกต่างจังหวัดมันอันตรายนะ
แต่ตอนที่ผมอยู่ที่อังกฤษเนี่ย ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นนอกเมืองบ่อยนะครับ
นั่นมันอังกฤษ นี่มัน Thailand only สิบล้อที่นี่นะ ชนไม่ตาย ยังถอยกลับมาทับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
นี่เอาอย่างนี้เอามอเตอร์ไซค์จอดไว้ร้านแม่นี่แหละแล้วก็ไปรถทัวร์ปลอดภัยกว่า
อืมไม่เอาหรอกแม่ รถทัวร์มันช้าน่ะ
อะไรกันนะคุณ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ไปรถทัวร์ก็ไม่ไปแล้วคุณจะไปรถอะไร เออพี่ลี เออ คุณปัญชลีให้ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านชุมชนริมน้ำในตัวเมืองอยุธยาเรื่องการป้องกันน้ำท่วมเนี่ย คุณคิดคำถามหรือยัง คิด โอ้โอ้โอ้คุณ อ้าปากจนเห็นลิ้นเป็ดเลยนะคุณ
ลิ้นเป็ด ลิ้นเป็ดอะไร ลิ้นไก่เว้ย โอ้ เด็กนอกภาษาไทยไม่แตกฉาน ใช่ไม่ได้
ก็ผมเรียนเมืองนอกมาตั้งแต่เด็กๆไงคุณ พูดภาษาไทยชัดขนาดนี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
อืม ลิ้นเป็ด
อืม
อืม ไหนอ้าปากดูดิว่าลิ้นเป็ดนายยาวแค่ไหนอะฮะอ้าปากดิอ้าเร็วอ้าอ้าอ้าปากดิอ้าปากดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอได้แล้วคุณ ให้คุณพลาดบ้างแล้วกันนะ ผมจะเอาคืน
อืม โธ่ อย่ามายุ่งนะเมื่อคืนฉันดูหนังตีสามกว่าจะได้นอน
ไม่เป็นไรค่ะ จักรยานเอาไว้ในรถก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่เอาออกมาเช็ดโซ่หรือล้างล้อซะหน่อยเหรอครับ
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดาวเขาให้พี่รปภเขายกให้ตอนขาไปพี่รปภเขาช่วยถอดล้อไม่อย่างนั้นใส่หลังรถไม่ได้หรอกค่ะ
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
เชิญครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขืนเอาจักรยานขึ้นไปพี่สรันก็รู้หมดว่าเราไปไหนมา
ดาว
พี่สลัน อย่าทอดปลาในห้องสิคะ
ขาดาวเป็นไรอ่ะ
โซนค่ะ
แต่ เดินได้ปกติไม่เป็นไรมากใช่ไหม
ค่ะดาวสบายดี พี่สลันคะ ดาวบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทอดปลาในห้องมันทำให้ห้องเหม็น
ดาว ปลาเนี่ยแม่ดาวให้พี่มาสั่งให้พี่ต้องทอดให้ดาวกิน
วันหลังทอดมาจากบ้านนะคะ วันนี้ดาวคิดว่าพี่สลันอยู่ที่สะพานปลาซะอีกเห็นบอกว่าที่สะพานปลามีปัญหา
ใช่สะพานปลามีปัญหาจริงแต่ว่าพี่รีบไปแก้ปัญหามาแล้วจะได้มาเจอหน้าดาวไง นี่ดาว จำได้ไหมว่าเราเคยคุยกันไว้ว่าเราจะไปไหนด้วยกัน
ไปไหนคะ
จำไม่ได้จริงๆเหรอ ลองคิดดูดิ อะโธ่ดาว ไอ้เจ้าของสิ่งเนี้ยดาวอยากได้มันมากเลยนะ อะไรเอ่ย มีสี่ล้อสามารถพาดาวของพี่ไปไหนมาไหนได้
พี่สลัน ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
พี่สลันน่ารักที่สุดเลย
อืม
พี่สลันคะ ลงมาได้แล้วค่ะเลิกทำหน้าเป็นตาแก่คิดมากได้แล้วลงมาเร็ว ลงมาเร็วค่ะ พี่สลันนี่เราโชคดีแค่ไหนคะที่ลูกค้าคืนใบจองไม่อย่างนั้นเราก็ต้องรอเป็นเดือนๆเลยนะคะเราก็ถอยรถออกมาจากโชว์รูมก็ไม่ได้ด้วย
คือตอนแรกอะพี่ตั้งใจว่าจะซื้อ city car ให้นะจ๊ะ แต่นี่ดาวเล่นซื้อ
พี่สลันคะ รถบอกถึงสถานะเจ้าของนะคะ นี่ดาวก็อัปเกรดตัวเองขึ้นมาแล้วอีกหน่อยถ้าดาวเป็นพิธีกร ดาวก็ต้องขับรถที่มีคลาสค่ะ
แต่นี่เงินพี่ใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ
พี่สลันคะพี่สลันอยากไปเที่ยวไหนไหมคะลิสบอกดาวนะคะเดี๋ยวดาวพาไปเที่ยวทุกที่เลย
ลี ลีครับ
นาฬิกาพาดเดินช้าเหรอคะ ถึงไม่รู้ว่านี่บ่ายสองแล้วอะ
คือผมเนี่ยต้องพาคุณดาวไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วหลังจากนั้นก็กลับไปเอารถคุณดาวที่สวน แล้วก็ไปส่งที่คอนโด พอเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องนั่งแท็กซี่กลับไปเอารถของผมขับรถกลับบ้านนะจ๊ะ
คุณไปคอนโดเด็กนั่นด้วยเหรอ
ผมไปส่งเขาข้างล่างเฉยๆไม่ได้ขึ้นไปบนห้อง ที่ผมช่วยเหลือเด็กคนนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นลูกน้อง โดยเฉพาะเขาเป็นลูกน้องของลีนะจ๊ะ ที่ผมดูแลเขาเขาจะได้ซาบซึ้ง แล้วก็ทุ่มเททั้งกายและใจถวายหัวให้กับลีของผมไงจ๊ะ
คุณไม่ต้อง take care ดูแลลูกน้องลีดีขนาดนั้นหรอกค่ะ เราจ้างเขาทำงานไม่ได้ทำให้ฟรี ลีไม่ไปแล้วนะคะสวนผึ้งอะ กว่าพาจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จไปถึงที่นู่นก็เย็นพอดี หมดอารมณ์เที่ยวแล้ว
ลีไปเถอะไปเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่านะ
ลีเก็บของรอพาดมาครึ่งค่อนวันเนี่ยนะคะ ลีไม่มีอารมณ์เที่ยวแล้วล่ะ อยากนอนอยู่บ้านอ่านหนังสือมากกว่า
โอเคก็ตามใจจ้ะ ผมไปอาบน้ำก่อนนะ ดาวแก้มแก้มเลอะนิดนึงครับ
จริงเหรอคะ ตายจริง ตรงตายแล้ว
เอ่อ เอาผ้าผมเช็ดก่อนก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ตรงนี้หรือเปล่าคะ
ตรงนั้นนะครับ ใช่ฮะ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผม
สวัสดีค่ะ
โหแต่งตัวสเลิศเลยนะ
เราสู้คุณสิรินาถไม่ได้ละค่ะ
อุ๊ย ฉันไม่เคยเห็นเธอขับรถคันนี้เลยอะ
รถที่บ้านนะคะ แม่ดาวไม่รู้เป็นอะไรชอบซื้อรถคันใหม่มาจอดทิ้งไว้ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งถอยคันใหม่มา ปรากฏว่าไม่มีใครขับทิ้งไว้ให้แมวข้างบ้านขึ้นไปนอนเล่นซะงั้น
ซื้อรถมาจอดไว้เฉยๆ แปลว่าต้องรวยมาก
บ้านดาวก็แค่คนบ้านนอกนะคะ สู้เศรษฐีกรุงเทพไม่ได้หรอก
เศรษฐีบ้านนอกเนี่ยแหละรวยของจริง
เราไปกันเถอะค่ะ เมื่อวานตอนที่ดาวโทรชวนคุณสินีนาฏมาช้อปปิ้งดาวไม่คิดว่าคุณสินีนาฏจะยอมมาด้วยนะคะ คุณสินีนาฏเนี่ยระดับ high-end ส่วนดาวโลโซ
โลโซอะไรกันใช้กระเป๋าแพงขนาดนี้
แล้วคุณภาสุรีมาช้อปปิ้งกับคุณสินีนาฏบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ มาบ้างนะแต่ว่าก็ไม่บ่อยมากคุณพาเขายุ่งอะจ้ะ
บางวันที่ฝ่ายรายการก็กดดันนะคะคุณภาสุรีต้องทำเรตติ้งให้กับรายการช่อง ดาวเห็นคุณภาสุรีทำหน้าเครียดและอยากจะเข้าไปให้กำลังใจแต่ว่ากลัวโดนดุนะคะ
คุณพาเขาใจดีมากนะคอยเป็น back ให้ฉันตลอด เอาอย่างนี้สิเดี๋ยววันหลังฉันจะแนะนำคุณพาให้เธอรู้จักอย่างเป็นทางการ คุณพาเขาลูกน้องเยอะบางทีเขาก็จำชื่อลูกน้องเขาไม่ได้หมดหรอก
คุณสินีนาฏนี่ดีกับดาวจังเลยนะคะ งั้น กลางวันนี้ให้ดาวเลี้ยงข้าวนะคะ
ได้สิจ๊ะ
ไปค่ะ
ขอโทษนะคะ คุณสิรินาถใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยตัวจริงสวยมากเลยขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ ทางนี้นะคะ ถ่ายรูปหน่อย
คนเห็นแก่เงิน หลอกใช้ง่าย เป็นสะพานที่ฉันไปถึงคุณภาสุรี ฉันจะได้ทอดสะพานต่อไปถึงครอบครัวคุณภาสกร
เพราะว่าสิรินาถคนเดียวเอารายการไม่อยู่หรอก ต้องหาพิธีกรใหม่มาเสริมนะลูก
แต่ตอนนี้ พายังไม่เห็นใครเลยค่ะที่จะเก่งพอที่จะมานั่งจัดรายการกระแสข่าวเช้านี้
ก็โยกเอาพิธีกรรายการอื่นสิลูก
โอ้ย พิธีกรช่องเราแต่ละคนนี่งานแน่นกันหมดทุกคนเลยค่ะคุณพ่อ
สถานีไทยเคเคของเราปั้นพิธีกรประดับวงการมามากมายนับไม่ถ้วน เรามีศักยภาพ เรามีประสบการณ์ เราเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถ พา ลูกต้องปั้นพิธีกรใหม่
ดาวจ๋ากลับมาแล้วเหรอจ๊ะ เดี๋ยวพี่ช่วย โอ้
คุณซินีน่านี่ขาช็อปตัวจริงเลยนะคะ พาดาวเดินซื้อของทั้งวัน เมื่อยขาไปหมดเลยค่ะ
ดาวจ๋า ของพวกนี้เนี่ย ดาวรูดบัตรไปกี่หมื่นจ๊ะเนี่ย
แสนนิดๆเองค่ะ
โอ้โหดาว พี่เพิ่งเบิกเงินมาซื้อรถใหม่ให้ดาวเป็นล้านเลยนะจ๊ะ ดาวช่วยพี่ประหยัดหน่อยสิ พี่ไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่นะ
แหมเงินแค่นี้เอง บ้านพิศรันรวยเป็นสิบสิบล้าน ได้แค่หางเสือเรือประมงของพี่เท่านั้นเองล่ะค่ะ
ดาว นั่นมันเงินครอบครัวพี่ไม่ใช่เงินพี่ เงินพี่เองไม่ได้มีขนาดนั้นหรอก แล้วนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ถ้าดาวยังใช้เงินแบบนี้อยู่อ่ะ พี่เลี้ยงดูดาวไม่ไหวนะจ๊ะ
พรุ่งนี้รายการกระแสข่าวเช้านี้ไม่มีคุณปัญชลีเป็นพิธีกรแล้วล่ะค่ะ เป็นโอกาสที่ดีของดาว ดาวต้องทำตัวรวยเอาใจคุณสินีนาถที่เป็นพิธีกรตอนนี้ เธอจะได้ผลักดันดาวให้เป็นพิธีกรคู่กันยังไงล่ะคะ
ดาว คนเราจะประสบความสำเร็จเนี่ย ควรประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเอง ไม่ใช่การประจบประแจงคนอื่น
คนเก่งแต่เอาใจเจ้านายไม่เป็น มักไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ขนาดเดียวกันคนไม่เก่ง แต่เลียเก่งอย่างคุณสินีนาถกลับได้ดิบได้ดีจนมีงานล้นมือ ดาวทั้งเก่ง ทั้งเอาใจเจ้านายเป็น อนาคตของดาว ต้องไปได้ไกลกว่าพิธีกรทีวีทั้งหมดที่มีในวงการนี้ค่ะ
ท็อปเดี๋ยวเอาข่าวนี้ขึ้นก่อนนะ คนกำลังสนใจ
ครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกคุณสิรินาถรันดาวข่าวใหม่
อืม เธอ มานี่สิ ชอบขี่จักรยานเหรอ
ค่ะเพิ่งปั่น พอดีว่าดาวเบื่อการเข้ายิมแล้วนะคะ
ปกติปั่นที่สวนไหนอะ
สวนเบญจกิติค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาดาวเจอคุณภาสกรด้วยนะคะ
ขาหายแล้วสิครับคุณดาวเห็นเดินปลอเลย
หายดีแล้วล่ะค่ะ
ดีครับ คุณไม่มีอะไรต้องกังวลนะ
ลีเป็นนักข่าวนะคะภาค นักข่าวอะ หูตาไว
ปัญชลีเริ่มจะหึงล่ะ เราต้องบิวต่อไปอีก
พูดก็พูดเถอะ ซินีนายังไม่เก่งพอค่ะจัดรายการคนเดียวไม่ได้หรอก
ผมว่ายายพาเนี่ยคงคิดเหมือนคุณนะวันนี้เขาถึงไปคุมรายการเองไง
ชาวบ้านบ้านนางวัวหมู่หนึ่งอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมว่าพบลูกวัวประหลาดมีห้าขาหกเท้าจึงเดินทางไปตรวจสอบพบชาวบ้านจำนวนมากกำลังยืนมุงดูลูกวัวที่ตายแล้วหลังจากเพิ่งคลอดออกมาได้ไม่นานทำให้ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าน่าจะพาโชคลาภมาให้จึงจุดธูปกราบไหว้ขอเลขเด็ดค่ะ
รายการมาแล้วค่ะ
แก๊งตะปูเกลียวอาละวาดที่อำเภอหัวหินค่ะผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในเขตอำเภอหัวหินนะคะว่ารถได้รับความเสียหายในขณะที่สัญจรผ่านสถานีรถไฟหัวหินค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทางตำรวจก็ได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแล้ว
ไม่เอาสคริปต์ฟาดใส่กันซะเลยล่ะ
และมีการตั้งรางวัลนำจับคนร้ายให้กับผู้
แม่ลีกลืนน้ำลายตัวเองค่ะกลับมาจัดรายการ
ข่าวต่อไปนะคะโจรใจบาปบุกฟันสุนัขลักอาหารเม็ดนะคะ
คงกลัวไปจากช่องเราแล้วไม่รุ่งละสิ
นายสว่างเปิดเผยว่า
นี่คนอย่างลีเนี่ยนะช่องไหนเขาก็อ้าแขนรับ ผมว่าตาพาดน่ะไปขอให้กลับมามากกว่า
แต่พาดยอมแม่ลีมากเกินไปค่ะมากซะจนไม่เห็นหัวใครในช่องแม้แต่ฉัน แม่ลีเหมือนม้าพยศ ถ้าไม่เคี่ยนก็จะเป็นม้าป่าวันหนึ่งก็จะคุมบังเหียนไม่ได้ เห็นทีฉันต้องไปปราบพยศแม่ลีซะละ
อ๋อท็อปเดี๋ยวเช็คคลิปเสียงของเทปสองด้วยนะว่ามันดูมีสะดุดสะดุดแล้วก็บอกให้แอนทำเอกสารขอสถานที่เนี่ยขึ้นมาอีกสองชุด
ได้ครับเดี๋ยวทำลงเช็คให้
จ้ะ
ครับคุณลี
คะ ดาวภาชนะมาคืนนะคะ พอดีว่าวันนั้นโซ่ดาวหลุด คุณภาสกรก็เลยช่วยซ่อมให้แล้วหน้าดาวเปื้อนนะคะคุณพาสก็เลยให้ยืมภาชนะใจดีมากเลยนะคะ
คุณดาวเก็บผ้าไว้ก็ได้ครับ
แต่ว่าดาวซักมาคืนแล้วนะคะ
ผมมีหลายผืน ผมไปทำงานก่อนนะลีนะ
ค่ะ
คุณปัญชลีคะ ฝากเอาภาชนะไปคืนคุณภาสกรได้ไหมคะดาวอยากคืนจริงๆ
นี่มันไม่ใช่กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ รู้สึก เหมือนจะเป็นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมที่เธอใช้
พอดีว่าดาวชอบฉีดน้ำหอมภาชนะนะคะ
จะใส่มาทำไม พาดไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นแรง ผู้หญิงก็เหมือนน้ำหอม แรงไปฉุนไป ผู้ชายไม่ชอบหรอก คนจีนก็ถึงว่าไว้ไง กลิ่นหอมจางไว กลิ่นเหม็นโชยไปไกลน่ารังเกียจ
น่ารังเกียจหรือน่ารัก เราก็จะได้รู้กัน ปัญชลี
เธอต้องถ่ายรูปคู่สินีนาฏแล้วก็อัพลง ไอ จี เพื่อกลบกระแสข่าวเกาเหลากัน
คุณแม่คะ ลีเป็นนักข่าวนะคะ ไม่ใช่นักสร้างภาพ
สถานีของฉัน กฎของฉัน ถ้าเธอไม่ปฏิบัติตาม เธอก็ออกไป
คุณแม่ครับผมเพิ่งขอให้ลีกลับมานะครับปัญหาระหว่างลีกับซินีนาเดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณแม่อย่าบีบบังคับใจสิครับ
เออ เดี๋ยวสิถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับคุณปัญชลีแล้วก็อัพลง ไอ จี ก็ได้ค่ะ แฟนคลับเขาจะได้เห็นว่าเราเนี่ยไม่มีปัญหากันทำเพื่อบริษัทสิทำได้นะคะไม่ได้ถือว่าเป็นการบังคับค่ะ
สีเขาโชว์สปิริตแล้วนะ แล้วเธอล่ะลี
แค่กลับมาจัดรายการคู่กันก็น่าจะพอแล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องสร้างกระแสอะไรเลย
เราเป็นสื่อมวลชน หลีกเลี่ยงการสร้างกระแสไม่ได้หรอกลี ในยุคโลกออนไลน์เนี่ยนะ แค่เราอยู่เฉยๆ ข่าวเรายังเป็นกระแสได้
ถ้าเธอไม่ให้ความร่วมมือ ฉันก็ให้เธอกลับมาจัดรายการกระแสข่าวเช้านี้ไม่ได้เหมือนกัน ฉันรู้ว่ามันเสี่ยงกับการที่เรตติ้งของรายการจะตก แต่ฉันเชื่อว่าไม่นาน ฉันปั้นพิธีกรใหม่ได้ ฉันอยู่ในวงการนี้มานานกว่าเธอเป็นสิบปี ฉันรู้ว่าคนดูต้องการอะไร
เห็นไหมครับคุณแม่ จริงๆแล้วลีก็ไม่ใช่เป็นคนคุยยากอะไรพอเอาเข้าจริงๆแล้วเขาก็ทำขึงขังไปเท่านั้นแหละ
อืม ก็ต้องตามติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆว่าแม่ลีจะสร้างปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า
ถ่ายพอหรือยังคะคุณแม่
ถ่ายอีกเอารูปลง ไอ จี เยอะๆเลย
เดี๋ยวพาจะช่วยเอาลง ไอ จี พาด้วยจะได้ช่วยกันโปรโมทไง
เออพ่อว่าจะสมัคร ไอ จี นะแต่ว่า พ่อกลัวไม่มีคน follow อ่ะ
อืม
เออถ้าคุณพ่อสมัคร ไอ จี จริงๆเดี๋ยวผมจะ follow คุณพ่อคนแรกเลยครับ
เออมันก็ดีเหมือนกันนะมีลูกเป็นแฟนคลับ
อย่างน้อยก็มีสองแล้วค่ะ
เหรอเออสองคนละ โอเคพอแล้วพ่อพอ
นางจิ้งจอก ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีก แล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราจะได้เป็นพิธีกร
ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่